Uh, I I name Jesse.
Uh, Jesse. Okay, nice to meet you.
Yeah. Uh, you too. And I I remember you.
Sorry?
Yeah, I remember you.
How how come?
I remember you in my dream.
How, how old are you?
Uh, you get you get.
twenty? twenty?
Yeah.
twenty-four?
No.
Up or down?
Uh, up up.
<gasps> twenty-six?
No.
Up.
Up. <laughs>
Seriously?
Yeah.
twenty-nine?
Yes.
Oh, okay, okay.
Uh, and you? Oh,
Your English is very good.
really?
Yeah, yeah, very good.
Yeah, and and I I I speak uh English little bit.
Hmm.
Good, huh?
I have uh I want to go to Thailand one day.
Really?
One one day.
One day.
Yeah.
You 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 speak you you speak Thai? No?
No.
No? Uh, do you do you speak Thai?
I
Uh, I am teacher and you? Okay? Okay?
okay, okay, okay.
Okay. Uh, listen. ฉัน
ฉัน
Yeah, รัก
ฉันรัก
คุณ
Wait, wait, wait. Um,
Okay.
ฉันรัก What's the last one?
Yeah, ฉันรักคุณ
What's what's the meaning?
Uh, I love you. <laughs> Oh my god.
<laughs> So this is how you speak with foreign.
โอเค
My God.
โอเค And uh, do you have a Instagram?
No.
Fa-
Um
Facebook?
เอ่อแม่พ่อแม่บอกว่า ไอ จี Facebook ไม่ได้ค่ะ
ไม่บอก
เออ อ๋อจริงๆผมผมผมไม่ใช่คนไทยค่ะค่ะผมผมไม่ใช่คนไทย
ไม่ แล้ว แล้วเมื่อกี้อัม พูดไม่ได้มาอยู่ตั้งนานแต่พูดได้
<laughs> ล้อเล่นค่ะ
โอ้โห
ขอโทษนะคะ เป็นเออจริงๆผมเป็นเพื่อนคนไทยมีค่ะเป็นเด็กๆใช่
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วทำไมไม่พูดไทยตั้งแต่แรก
<laughs> เออสนุกค่ะสนสนุก
หน้า หน้าหน้าหน้าพี่แตกเลยอ่ะ หน้าแตก
จริงๆจริงๆผมเป็น เอ่อผมเป็น เป็นไทยแสดงเป็นชอบมากเป็น เอ่อ
อ่ะโอเคโอเค
ละครชอบมาก
อ๋อละครละครใช่ไหม
ใช่ใช่
ฟัง
ตอนนี้เป็นชอบ ชอบชอบฟังเพลง
ฟังเพลง เพลงไทยเพลงไทย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เป็นชอบพี่เจ็บเจ็บซาเตอร์
อ๋อ พี่แจ็คแจ็คสัน
เจ็บซาเตอร์
แจ็คแจ็คซัตเตอร์
เออเป็น
อ๋อ
เป็นคินพอช
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ทุกวันทุกวัน
พูด คุณอ่าคุณแม่เป็นคนไทยหรือว่าพ่อเป็นคนไทย
ไม่ไม่พ่อเป็นญี่ปุ่นแม่เป็นอเมออเมริกา
แล้วไปฝึกเรียนพูดภาษาไทยมาจากไหนอะ
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเป็นคนไทย
ใช่
โอ้โหเก่งเก่งมากเลยนะเก่งมาก
เด็กๆค่ะขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ
แต่แต่ถ้าจะให้เก่งกว่านี้นะ น่าจะพูดกับพี่ตั้งแต่แรกแล้วแหละ <laughs> เล่น เล่นเอาพี่หน้าแตกเลยหน้าแตกเลยพอน้องพูดไทยออกมานี่โอ้โห โอ้ my god
โอ้ขอโทษนะเป็นเป็นล้อเล่นค่ะสนุกสนุกสนุกมาก
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนุกสนุกเหมือนกัน
ใช่อ๋อ
อืม
ผมเป็น อืมเกาหลีได้ญี่ปุ่นได้
อ๋อเกาหลีได้
อ่า ภาษาจีนได้ค่ะ
ว้าวจริงเหรอ
ใช่เป็นเกาหลีเป็นชอบ อืม เอ่อฟังเพลงฟัง
Yeah
เอ่อ ละคร
ละคร
แสดง
yeah
เอ่อ เพื่อนเกาหลีมีค่ะ
อ๋อ
อ่าใช่
คือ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 ว่าเราไปเรียนที่อเมริกา
ใช่
อ๋อแต่แต่
ใช่เออ
แต่เราเป็นเป็นอ่าลูกครึ่งอเมริกาญี่ปุ่น
ไม่ พ่อ
พ่อญี่ปุ่น
ใช่แม่เป็นอเมริกา
อเมริกาอ๋อ
ใช่
นั่นแหละพี่ว่าแล้วทำไมเราหน้าหน้าเหมือนคนไทยเลย หน้าเป็นเอเชียหน้าเอเชียเลย
อืม ใช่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 
ใช่หน้าเอเชีย
พ่อพ่อพ่อ very yeah พ่อ
อ๋ออ๋อพ่อพ่อพ่อหน้าตาแบบเอเชียใช่คนคนคนญี่ปุ่นกับคนไทยคน
ใช่
เกาหลีก็จะคล้ายๆกันเป็นเอเชีย
ใช่ใช่ใช่
แต่แต่แต่ว่าเราพูดเก่งมากเราพูดภาษาไทยเก่งมาก
อ๋อไม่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 ค่ะไม่เก่งค่ะ
แล้วทำไมเมื่อกี้ตอนที่พี่พูดแกล้งน้องอ่ะ ทำไมน้อง
เออพี่ไม่ภาษา ภาษาไทยไม่ไม่เก่งค่ะ
ไม่เก่งแต่แต่ แต่พูดได้ขนาดนี้ถือว่า เก่งมากนะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
พูดได้หลายภาษามากเลยพูดพูดได้หนึ่งสองสามสี่ห้าภาษาเลยใช่ไหม
French
เออพูดได้ห้าภาษาเลยใช่ไหม ซิกเหรอ โอ้โหเก่งมากเลยอะ
เอ่อ French French Bonjour
อ๋อ
เออ yeah พี่ พี่ do you know any celebrities in Thai?
อะไรนะ
Celebrities.
ไม่ไม่เข้าใจ
อ๋อ like แสดงเป็นอะไรวะคุณคุณไทย
คนไทยเหรอ
อ๋อ
แสดง
ใช่ใช่ใช่
แสดงอะไรอ่ะ
พี่ the one you know, the one famous now in Thai.
อ๋อไม่ไม่นะพี่ไม่ได้แสดง
อ๋อ
พี่ไม่ได้แสดง
พี่ จากกันด้วยเอ๊ะ
เก่งนะเราพยายามพูดเก่งนะ ไม่พอดีว่าพี่อ่ะพี่ก็อังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่แต่ว่าพอพูดได้พอพูดได้พอเขียนได้ อืมแต่ว่าก็ก็เหมือนน้องอ่ะเหมือนน้องที่น้องพูดภาษาไทยแหละพี่ก็เป็นเหมือนน้องเลยก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ขอบคุณขอบคุณนะคะ
แต่ แต่ถามถามอะไรพี่นะเมื่อกี้ลองลองพิมพ์มาก็ได้ <laughs> มันจะขึ้นเป็นภาษาไทยให้พี่เอง พี่ก็งงเหมือนกัน
ชอบชอบชอบ อะไรอ่ะพี่พี่ไบร์ทไบร์ทวชิรวิทย์
อ๋อ ดารานักแสดงอ๋อ
ชอบชอบ ชอบหล่อหล่อมาก
ซุปตาซุปตา จริงเหรอ
จริงจริงชอบชอบชอบมากเออ
เออ
ใครวะพี่ น่าน่าเดน่าน่า
ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์
อ่าอ่าใช่ใช่ เออใครวะอ่ะใครวะ มักมัก
มาร์ค
มัก
มาร์ค
มัก มักพริน
อะไรนะ มาร์ค
มักพรินมักพริน
มาร์คมาร์คปริ้นเหรอ
ใช่
อ๋อ
เป็น คิมพี่คิมเบอร์ลีเป็นแฟน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
คือคือใครวะคือใครวะใครวะ
โอเคโอเค พี่มาร์คมาร์คกับคิมเบอรี่
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เย่เย่เย่
ชอบชอบผู้ชาย
อ๋อ <laughs> แสดงว่าเราชอบดาราไทยนะเนี่ย
ชอบชอบมากทุกวันเป็นเป็นดูละครค่ะ
อ๋อ อ๋อดูละครด้วยเก่งมากเก่งมาก
ใช่
ชอบ
ชอบ
ไม่ชอบลิลิซ่ามั้งเหรอ
ลิซ่าชอบเปิดแต่ผมไม่ชอบผู้ชาย
<laughs>
อืม อ๋อ พี่พี่แฟนมีค่ะ
อะไรนะ
พี่แฟนมีค่ะ
พี่
พัน แฟนมีอะไรอันเนาะมีแฟนไม่มีค่ะ
อ๋อ no
อ๋อ
no no น้องอะ
มีค่ะ
<laughs> แล้วจะถามพี่เพื่อ
Um, curious I want to know
<laughs> โอเค
ใช่
โอเค
อ๋อพี่ไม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 ่งอนค่ะ
อืมยังก่อนยังไม่นอนก่อนที่นั่นเวลาเท่าไหร่อะ What time
It's eight in the
eight
morning morning
morning
ใช่ eight
อืมถ้าที่ไทยก็ประมาณ midnight midnight
โอ้
yeah mid นี่นะ
ทำไมเป็น so ทำไม อ๋อ
yeah
ไม่ไม่น้องค่ะ
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน เดี๋ยวนอนเดี๋ยวพอพี่ไปนอนพี่ก็ฝันถึงน้องอีกนั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพี่ไปนอนพี่ก็ ฝันถึงน้องอีก
พี่เอ่อ ไทยเพลงอะไร อืม
ชอบเพลงอะไร
อ๋อใช่
อ๋อชอบเพลง ชอบฟังเพลงแนวร็อกชอบชอบฟังเพลงเอ่อญี่ปุ่น
อ๋ออ๋อ
วันโอเคร็อกวันโอเคร็อก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เยทากะทากะ
อ๋อ ไทยเพลง artist artist ชอบใครวะ
อ๋อไทยก็จะชอบ ชอบพี่ตูนบอดี้สแลม
ไทย ไทย
เนี่ยพี่ตูนบอดี้สแลม
อ๋อ
เออชอบชอบร็อก
เพลงเพลง เพลงไม่ได้ ไม่ได้ฟัง but artist uh I know เออผมไม่ชอบเป็นใครวะ คือฉลามนะชอบนับคุณ
เออ
ใช่
เย้เย้เย้ ฉันรับ
ชอบ
ฉันรับน่าชอบงับคุณงับงับ
เออ อ่าใครวะคือแบบหนึ่งค่ะ
โอเคโอเค
อ๋อ อืม อ๋อ อะไร
อ่า
อีก
แค่เหงาเหงาเหรอ แค่เหงาเหรอ Need to now เหรอ Need to now
ไม่ อ๋อ คือเจฟซาเตอร์
อ๋อ Jet Sutter yeah yeah
ใช่ พี่พี่ Do you do you know him?
yeah
Oh, seriously?
yeah
ชอบชอบชอบมาก
แสดงว่าแสดงว่าน้องอ่าชอบ อ่าชอบฟังเพลงไทยชอบดูละครไทย ชอบคนไทยด้วยไหมชอบคนไทยไหม
ใช่ ไม่ค่ะ
อืม อะไรนะ ชอบทุกอย่างแต่ไม่ชอบคนไทย
ไม่รู้ค่ะเป็น เป็นแฟนคุณ เป็นแฟนเป็น เกาหลี
อ๋อ
ใช่
เก่งเก่งพูดภาษาไทย
พี่แน่นอน
พูดภาษาไทยได้เก่งมาก
อ่ะขอบ คุณค่ะ
ตบมือให้เลย
ขอบคุณค่ะพี่พี่ English เก่งมาก
จริงเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ฝึกอยู่มาฝึกฝึกพูดอยู่ได้แบบ little bit เองนิดนิด
อ่าไม่ได้ค่ะเป็น จริงๆเป็นเก่งมากเป็นเก่งแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปอเมริกาไปหาน้อง I go to America
สู้ๆค่ะ
โอเค โอเค see you next time นะ
ใช่ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย